พลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.พร้อมกับคณะนำโดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกเฉลิมชัยสุทธิสารผู้บัญชาการทหารบกพลโทอภิรัชต์คงสมพงษ์แม่ทัพภาคที่หนึ่งลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาโดยมีประชาชนมารอต้อนรับเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการระบายน้ำในเขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนพระรามหกส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนในเจ็ดอำเภออาทิอำเภอเสนาอำเภอบางบานและอำเภอบางปะอินรวม สองพันหนึ่งร้อย ครัวเรือนและมีพื้นที่การเกษตรเสียหายเกือบ หนึ่งแสนสองหมื่น ไร่ขณะที่นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเสนอแผนการระบายน้ำเข้าพื้นที่แก้มลิงตามธรรมชาติในสี่พื้นที่ได้แก่ทุ่งป่าโมกทุ่งผักไห่ทุ่งบางบานและทุ่งเจ้าเจ็ดซึ่งขณะนี้ได้เริ่มปล่อยน้ำลงทุ่งผักไห่บางส่วนแล้วเพื่อชะลอนาข้าวที่รอการเก็บเกี่ยวในพื้นที่อื่นๆรวมถึงเสนอแผนการแก้ไขน้ำในระยะยาวโดยกำหนดการทำนาปีละสองครั้งรอบที่หนึ่งเริ่มในเดือนธันวาคมถึงมกราคมของทุกปีและรอบที่สองเริ่มในเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปีโดยเน้นใช้พันธุ์ข้าวอายุน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบวันเพื่อให้ทันต่อการเก็บเกี่ยวผลผลิตในแต่ละฤดู นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าน้ำท่วมเกิดจากการเร่งระบายน้ำจากพื้นที่สูงเหนือเขื่อนป้องกันน้ำท่วมพืชผลทางการเกษตรและสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงมีฝนตกล่างเขื่อนเพิ่มขึ้นเขื่อนจึงไม่สามารถกักเก็บน้ำได้อีกทั้งยังไม่มีเขื่อนใหม่รองรับน้ำอีกด้วยแนวทางแก้ไขจึงเน้นการระบายน้ำไปยังแก้มลิงธรรมชาติและกำหนดการเกษตรแปลงใหญ่รวมถึงกำหนดกติกาในการปลูกพืชเหลื่อมช่วงเวลาตั้งแต่พื้นที่เหนือเขื่อนถึงล่างเขื่อนเพื่อให้การเกษตรรวมถึงเกษตรกรได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
แล้วที่มันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาตลอดเวลาเนี่ย จำภาพได้ที่ผมมาครั้งเมื่อปีห้าสี่ห้าห้า ผมไปเครื่องบินมากับอดีตนายกรัฐมนตรีผมไม่เห็นฝั่งไม่เห็นดินเลยและผมยังชื่นชมว่าท่านอยู่มาได้ถึงทุกวันเนี่ย คือใครครับคือท่านทั้งสิ้น ท่านเข้มแข็งท่านอยู่แล้ว วันนี้ทำยังไงเราจะทำให้ให้ความเข้มแข็งของท่านเหล่านี้มันมาร่วมกับรัฐบาลในการจะขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้า เพื่อให้ทันต่อการแปลงที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังกล่าวอีกนะครับว่าขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในรัฐบาลพร้อมกับยืนยันว่าการลงพื้นที่ไม่ใช่การหาเสียงทางการเมืองเพราะตนไม่หวังสืบทอดอำนาจส่วนใครจะเป็นนายกหลังจากนี้ก็เป็นได้ทั้งนั้นและรับปากว่าจะคืนประชาธิปไตยให้กับประชาชนอย่างแน่นอน จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้มอบถุงยังชีพให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งจำนวนห้าร้อยชุดพร้อมกับลงเรือตรวจสถานการณ์น้ำในแม่น้ำน้อยอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก่อนจะนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปสำรวจสถานการณ์น้ำบริเวณสันเขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทพร้อมรับฟังสรุปสถานการณ์น้ำจากกรมชลประทานและผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทต่อไป เจษฎา จิสละทีมข่าวการเมืองรายงาน
ตอนนี้ตอนนี้เปิดเครื่องเสียงให้สุดเลยครับยกไปข้างหน้า
ขณะ